บทที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด การพบกันอีกครั้ง เมื่อรวมตัวกับญาติและสหายหลังจากทักทายกันครู่หนึ่งติงห้าวอก็เริ่มถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโลกสวรรค์มัคคายุทธในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ติงชุนชิวผู้เป็นเจ้าสำนักพินิจกระบี่ เป็นบุคคลที่รู้เรื่องโลกสวรรค์มัคคายุทธมากที่สุด จึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเป็นคนที่ตอบบิดา มันเป็นเพียงไม่กี่ทศวรรษที่สุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่จากไป ตามคำพูดของติงชุนชิวสังสารวัฏหกเส้นทางไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนัก ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เซี่ยงเจ๋อวีนำสมาชิกกลุ่มหนึ่งจากเผ่นขนนกมารุกรานอีกครั้ง และติงห้าวอก็บังคับให้อีกฝ่ายกลายเป็นนักโทษและคุมขังเขาด้วยการเนรเทศ หัวเมืองเหมันดินแดนทางเหนือและแม้แต่ทั่วทั้งโลกสวรรค์มัคคายุทธต่างตระหนักอีกครั้งว่าสำนักพินิจกระบี่คือเขตศักดิ์สิทธิ์มิอาจล่วงเกินได้ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครกล้ารุกรานสำนักพินิจกระบี่ กองกำลังจำนวนมากล้วนให้ความเคารพนับถือกองกำลังนี้มากขึ้น ทุกครั้งที่พวกเขามาเยี่ยมก็ดูราวกับพวกเขากำลังบูชาเทพเซียน โดยเคารพที่นี่ในฐานะเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งวิถีมัคคายุทธ นอกจากนี้เนื่องจากการปรากฏตัวอีกครั้งของติงห้าวอทำให้ทั้งทวีปกลายเป็นบ้าคลั่งอีกครั้ง ผู้ฝึกยุทธชั้นยอดจำนวนนับไม่ถ้วนจากนอกหัวเมืองเหมันรีบไปที่สำนักพินิจกระบี่ ซึ่งบางคนมาจากพื้นที่นอกดินแดนทางเหนือ โดยพวกเขาอยากพบหน้าเขาบุคคลที่ตนเคารพนับถือ ในช่วงเวลานั้นสำนักพินิจกระบี่กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งดินแดนอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าเพียงติงห้าวอสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัว เพียงชั่วขณะก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างมากต่อโลกสวรรค์มัคคายุทธ หากไม่ใช่เพราะติงห้าวอไม่ปรากฏตัวอีกในช่วงสองสามทศวรรษที่ผ่านมา ความโกลาหลนี้คงไม่หายไป ทางตำหนักเทพเจ้า เทพจักรพรรดิหัวหอมัวเจี้ยนนั้นสมกับเป็นผู้สืบทอดคนโปรดของมหาจักรพรรดิติง ในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษพลังของตำหนักเทพเจ้าได้ถูกยกไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอีกครั้ง และถึงกับมีแนวโน้มจะไล่ตามสำนักพินิจกระบี่ทัน นอกจากนี้ยังสามารถเห็นได้จากสิ่งนี้ว่าภายใต้การนำของจักรพรรดิองค์นี้ ตำหนักเทพเจ้าได้เข้าสู่ยุครุ่งเรืองแล้ว ทุกคนในตำหนักเทพเจ้าและกองกำลังหลักในแดนตะวันออกต่างยกย่องและชื่นชมเทพจักรพรรดิหัวหอมัวเจี้ยน ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อติงห้าวอน้อยเป็นอย่างมาก ทางกองกำลังอันยิ่งใหญ่ในอดีต เผ่าขนนก นับตั้งแต่เจ้านายคนใหม่ของพวกเขา เซี่ยงเจ๋อวีถูกคุมขังกองกำลังของเผ่าขนนกที่เหลืออยู่ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง ทางสมาชิกบางคนของเผ่าขนนกก็เริ่มต้องการแทนที่เซี่ยงเจ๋อวี และตั้งตนเป็นราชา ในระหว่างขั้นตอนนี้สมาชิกของเผ่าขนนกบางคนย่อมข่มขู่ให้ติงห้าวอปล่อยเซี่ยงเจ๋อวี มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่ตายไม่เลิกรากับสำนักพินิจกระบี่ นี่คือคำพูดของสมาชิกหัวรุนแรงของเผ่าขนนก แต่ยังมีสมาชิกของเผ่าขนนกที่ตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และรู้ว่าด้วยการสนับสนุนของติงห้าวอได้ผลดีกว่า แม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ในการจัดการสำนักพินิจกระบี่ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้อีกฝ่าย ในท้ายที่สุดอาจเพราะพวกเขารับรู้สถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างชัดเจน หรือพวกเขาถูกปราบปรามโดยกองกำลังบางส่วนในกลุ่ม ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นเช่นไรคนในเผ่าขนนกเหล่านี้ที่ต้องการต่อสู้จนตัวตายกับสำนักพินิจกระบี่ก็ยอมแพ้ สำหรับสมาชิกของเผ่าขนนกที่ต้องการเป็นราชาด้วยตัวเอง เนื่องจากพวกเขาไม่เป็นที่นิยม พวกเขาจึงไม่สามารถเป็นเจ้านายคนใหม่ของเผ่านี้ได้ จนถึงท้ายที่สุดเผ่าขนนกทำได้เพียงพึ่งพาการดำรงอยู่ของคนรุ่นเก่าบางคนในการควบคุมคนในตระกูล รวมถึงการควบคุมของกลุ่มใหญ่ด้วย เอาละตอนนี้อย่าไปกังวลกับพวกเขาปล่อยให้พวกเขาจัดการตัวเองแน่นอนว่าหากกองกำลังที่เหลือมีความตั้งใจอื่นและต้องการทำบางสิ่ง เจ้าก็สามารถปราบปรามพวกเขาได้อย่างเหมาะสม แต่จำไว้ว่าเจ้าต้องไม่ทำมากเกินไป ท้ายที่สุดพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้เช่นกัน ติงห้าวอฟังข่าวพลางตรึกตรองความคิดของเขา ก่อนมองไปที่ติงชุนชิวและเตือนบุตรชายสองสามคำ เนื่องจากมีคนในเผ่าขนนกที่รู้วิธีใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหา ติงห้าวอจึงย่อมไม่ต้องการทำสงครามกับพวกเขา ติงชุนชิวพยักหน้าแสดงความเข้าใจของเขาคนอื่นๆมองหน้ากันและยิ้มติงห้าวอไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจริงๆเขายังมีนิสัยเหมือนเดิม แล้วก็มีเรื่องของเผ่าสมุทร แม้ว่าร่างกายเทพสมุทรเหมิงเหมิงจะเติบโตแล้ว แต่นางก็ยังเหมือนเดิมนางมีนิสัยเป็นเด็กเสมอดังนั้นกิจการส่วนใหญ่ของเผ่าสมุทรจึงส่งต่อไปยังอดีตเจ้าหญิงเผ่าเงือกซึ่งปัจจุบันเป็นนักบุญหญิง สำหรับครั้งสุดท้ายที่เขาไปที่แดนนรกร้างตอนใต้ ติงห้าวอพบปัญหาจำนวนประชากรมากเกินไปของเผ่าสมุทรได้รับการแก้ไขแล้ว นอกจากการวางแผนครอบครัวที่เสนอโดยเจ้าหญิงเผ่าเงือกเองแล้ว เผ่าสมุทรก็ผ่อนปรนลงเล็กน้อยและในที่สุดพวกเขาก็บรรลุมติกับแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งที่ราบภาคกลาง และชายแดนตะวันออกเพื่อแลกเปลี่ยนทรัพยากรเป็นผืนดินหรือผืนทะเล แน่นอนพื้นที่การแลกเปลี่ยนไม่ใหญ่มาก แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเช่นกัน ด้วยจุดเริ่มต้นนี้ข้าเชื่อว่าด้วยวิธีการและสติปัญญาของเจ้าหญิงเผ่าเงือก มันไม่น่าจะยากเกินไปที่จะแก้ปัญหานี้ ติงห้าวอคิดกับตัวเองแต่ในเวลานี้เขาก็นึกถึงยามที่เขาอยู่ในวิหารเทพสมุทรในอดีต ซึ่งเขาได้ยินบทสนทนาของอดีตองค์หญิงในครั้งก่อน แววตาของเขาก็ปรากฏร่องรอยใคร่ครวญ แม้ว่าติงชุนชิวจะสังเกตเห็นท่าทางประหลาดของติงห้าวอ และรู้ว่าบิดาของตนกำลังคิดอะไรอยู่ แต่เขาก็ไม่หยุดเล่าเรื่อง เผ่าอสูรและเผ่าปีศาจตั้งแต่การควบรวมของทั้งสองทวีป แม้ว่าจะมีความขัดแย้งในเร็วๆนี้ แต่ก็เป็นเพียงข้อพิพาทระหว่างสัตว์อสูรกับปีศาจกลุ่มเล็กๆ แต่ส่วนใหญ่สามารถเข้ากันได้ดี กล่าวได้ว่าสัตว์อสูรและปีศาจล้วนมาจากตระกูลเดียวกัน สำหรับตำหนักแดนฟ้าประทานในดินแดนรกร้างทางใต้นั้นยังคงเหมือนเดิม มีการผสมของเผ่าปีศาจและมนุษย์ หลังจากเผ่าที่แตกต่างกันทั้งสองนี้เข้ากันได้เป็นเวลานาน และด้วยความพยายามของผู้นำทั้งสอง ติงไข่อเอ๋อไรและเหวินตุ๋ยชิ่ง พวกเขาเข้ากันได้ดีขึ้นมากไม่มีสถานการณ์อย่างเจอหน้ากันแล้วตะโกนหรือต่อสู้ ในช่วงเวลานี้จินฉานจือศาสดาองค์ใหม่แห่งทะเลทรายตะวันตกได้ออกแสดงธรรมไปทั่วดินแดนของตนเอง และบางครั้งก็เสด็จไปยังภูมิภาคอื่นเพื่อแสดงธรรม ดังนั้นจำนวนผู้ศรัทธาที่เลื่อมใสศรัทธาในวิถีพุทธะจึงเพิ่มขึ้น หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับกองกำลังของโลกสวรรค์มัคคายุทธ ติงชุนชิวก็เริ่มพูดถึงสหายและญาติของติงห้าวอ อสูรหมูอมตะจูกางเลี่ยในช่วงเวลานี้เนื่องจากไม่มีติงห้าวอที่สามารถสยบอีกฝ่ายในการต่อสู้ก็เริ่มคันมือ คอยมองหาผู้ฝึกยุทธที่ซ่อนอยู่ในสังสารวัฏหกเส้นทาง เพื่อต่อสู้กันแล้วใช้เป็นเครื่องมือในการเปรียบเทียบฝีมือกับตนเอง ในหมู่พวกเขาคือมารกระบี่อมตะเฟิงหนิง เฟิงหนิงกลัวเขาจริงๆทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงของอสูรหมูอมตะจากที่ไกลๆเฟิงหนิงจะรีบวิ่งหนีเพราะกลัวว่าจะถูกดึงเข้าไปพัวพัน ซึ่งเขาไม่มีท่าทางอยากสู้รบเหมือนผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆ ไม่ใช่ว่าเฟิงหนิงไม่สามารถเอาชนะอสูรหมูอมตะได้ เพียงแต่ผิวของอีกฝ่ายหยาบและหนังเนื้อก็คงทนยิ่งนัก ซึ่งระดับการบ่มเพาะของพวกเขาก็ใกล้เคียงกัน ดังนั้นการต่อสู้ทุกครั้งจึงเสมอกัน แต่อสูรหมูอมตะมีนิสัยบ้าระห่ำเขาไม่พอใจและยืนกรานที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเหมือนพวกภริยาเก็บ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก และสิ่งที่บีบให้เฟิงหนิงต้องยอมลงมือจนได้ ราชาวานรผู้ยิ่งใหญ่ก็มีประสบการณ์เช่นเดียวกัน แต่เขาไม่ได้ทำอย่างเฟิงหนิงเขาทุบตีอสูรหมูอมตะอย่างแรงด้วยกระบองคู่ใจ หลังจากที่คลายความแค้นในใจแล้วเท่านั้น เขาจึงจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้บ้าๆนี้ ฮิฮิคนพวกนี้ยังคงน่าสนใจยิ่ง ติงห้าวอหัวเราะ เมียวทำไมหมูตัวนี้ถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ล่ะ ผ่านมาหลายปีแล้วเจ้านี่กลับโตไม่ขึ้นเลยเฮ้อ เสียเยโว่ส่ายหัวแล้วพูดขณะที่กางกรงเล็บทั้งสองออกมันก็จิ้มหยิบอาหารในจานที่อยู่ตรงหน้าเข้าปากเรื่อยๆมันกวาดอาหารเลิศรสที่เต็มไปด้วยออร่าเข้าปากคำแล้วคำเล่า เคี้ยวและกลืนเสียงดังโดยไม่สนใจว่าขนสีขาวรอบปากของมันจะเปื้อนน้ำมัน ทุกคนพูดไม่ออกทางติงห้าวอก็มีสีหน้าไร้ความรู้สึกเจ้าเองมิใช่ตะกละมาหลายปีแล้วเหมือนกันหรอกหรือ ยังมีหน้าไปพูดถึงคนอื่น เมียวเจ้ามองข้าด้วยสายตาแบบไหนกัน เสียเยโว่ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของทุกคน เมื่อมันมองย้อนกลับไปมันก็ยืนขึ้นและพูดอย่างฉุนเฉียว เจ้าต้องรู้ว่าในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เพราะหัวใจโลกานั่นเหนียวกับเจ้ามนุษย์จึงได้บุกน้ำลุยไฟทุกๆวันเพราะเป็นห่วงเป็นใยผู้คนนับล้านจึงกินไม่ได้ นอนไม่หลับข้าได้ทุ่มเทอย่างหนัก ดูสิข้าน้ำหนักลดไปเยอะเลยถ้าไม่ได้กินดีๆที่นี่จะมีแรงไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร จริงไหม ติงห้าวอพูดไม่ออก ทุกคนก็เช่นกัน แล้วไข่อเอ๋อไรกับตัวชิ่งเล่า ติงห้าวอไม่สนใจแมวอ้วนที่ทำให้เขารู้สึกละอายใจ แล้วหันไปหาติงชุนชิวก่อนเอ่ยถามอีกครั้ง ในช่วงเวลาระหว่างท่านป้าไข่อเอ๋อไร้กับท่านลุง นอกเหนือจากการจัดการสิ่งต่างๆในตำหนักแดนฟ้าประทานแล้วเวลาส่วนใหญ่พวกเขาจะกลับไปโลกเพื่อติดตามปู่ย่าตายายของพวกเขา บางครั้งพวกเขาก็มาที่สำนักพินิจกระบี่เพื่อถามว่าท่านพ่อกลับมาหรือยัง จากนั้นก็ไป ติงชุนชิวตอบอย่างเหนื่อยใจ ต่อมาติงห้าวอก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์ของหลี่ฉานหยาง หลินซิ่นพี่น้องหน้าหลานโหยวเสียและคนอื่นๆ ภายใต้ความเสียใจของติงห้าวอในช่วงเวลานี้หัวฮอหวายออันและกู้เส้าชูได้พากันจากไป แต่ได้ยินว่าเป็นการจากไปอย่างสงบสุข และมีเหล่าญาติล้อมส่งพร้อมหน้า ดังนั้น ติงห้าวอจึงไม่ได้รู้สึกเศร้าเกินไปนัก นอกจากญาติที่อยู่ห่างไกลและสหายบนท้องฟ้าแล้ว ติงห้าวอยังเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของคนรอบข้างในช่วงเวลานี้ หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ทุกคนก็เริ่มถามเกี่ยวกับการเดินทางไปยังแดนต้นกำเนิดของติงห้าวอ ติงชุนชิวถามว่า ท่านพ่อครั้งนี้ท่านอยู่ที่แดนต้นกำเนิดเป็นเวลานานมาก คาดว่าทุกอย่างคงเสร็จสิ้นแล้ว พี่ติงด้วยความสามารถของท่านท่านก็น่าจะพบหัวใจโลกาแล้วเช่นกัน ฟังเทียนอี้ถามเช่นกัน พี่ฟังหลานชุนชิวเจ้ากำลังพูดอะไรแน่นอนเจ้าไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าพี่ติงคือใคร จางฝานแสดงความมั่นใจในตัวติงห้าวอ เซี่ยเจียอวี่หลี่หลานหลี่อีรั่วและซีเหมินชียนซี่ไม่ได้ถามอะไรอีก ในใจของพวกนางตราบใดที่สามีปลอดภัยและครอบครัวปลอดภัย ย่อมสำคัญกว่าทุกสิ่ง ติงห้าวอถอนหายใจด้วยสีหน้าหนักใจ ในขณะนี้เสียเยโว่ที่กำลังกินดื่มก็หยุดลง เมื่อเห็นท่าทางของสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ ทุกคนก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ พบหัวใจโลกาแล้วแต่ไม่ได้อยู่ในมือของข้าครึ่งหนึ่งอยู่ที่มู่เทียนหยางกับเสวียนเทียนจง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในมือของติงถง ติงห้าวอตอบหลังจากถอนหายใจ อะไรนะ ติงถง เขาอยู่ในแดนต้นกำเนิดหรือ แต่ติงถงไม่ได้ถูกจัดการโดยพี่ติงไปตั้งแต่แรกหรือ อีกทั้งเขารู้เรื่องแดนต้นกำเนิดได้อย่างไร ทุกคนอุทานอย่างไม่คาดว่าติงห้าวจะพบกับติงถงในระหว่างทำธุระ ทั้งเขายังได้ครึ่งหนึ่งของหัวใจโลกาไป ติงถงเป็นคนวิปริตตราบเท่าที่เขามีอยู่ไม่ว่าเมื่อใดหรือในโลกใดก็จะมีความวุ่นวาย ความตายหรือแม้แต่สงคราม ข้าคิดว่าติงถงรู้เรื่องนี้จากผู้อมตะใต้พิภพ หลังจากที่ข้าไปที่แดนต้นกำเนิด ข้าก็ไปที่เผ่านกวิญญาณเผ่าสุริยันทมิฬและเผ่ามายาทีละแห่งข้าได้พบกับติงถงสองครั้งติดต่อกัน แต่คนที่ข้าฆ่าไปเป็นเพียงร่างมายาของเขาเท่านั้น และความแข็งแกร่งของร่างมายาที่ข้าพบสองครั้งนั้นแตกต่างกันมาก ราวกับความแตกต่างระหว่างสวรรค์กับโลก ในตอนนั้นข้ามาถึงเผ่าอัคคีสวรรค์ที่เหลืออยู่ กับเสวียนเทียนจงและประมุขของเผ่าสุริยันทมิฬโดยต้องการรวมตัวกับพวกเขาแต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับมู่เทียนหยาง จากปากของเขา ติงห้าวอเล่าต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ล้วนเป็นภรรยาของเขาสหายและลูกๆของเขาดังนั้นจึงย่อมไม่มีอะไรต้องปิดบัง บทที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เส้นทางนรก คาดไม่ถึงว่าแดนต้นกำเนิดจะเกิดเรื่องราวมากมายขนาดนี้ กล่าวก็คือที่ท่านกลับมาในครั้งนี้ก็เพื่อตามหาทะเลจิตสำนึกซึ่งเป็นสมองบรรพชนผู้สร้าง พี่ติงวางใจได้ถึงข้าจางฝานจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนัก แต่ข้าก็จะช่วยท่านตามหาอย่างสุดกำลัง จางฝานถอนหายใจก่อนตบหน้าอกกล่าวกับติงห้าวอ ข้าเองก็ด้วย ฟางเทียนอี้กล่าวขึ้นมาเช่นกัน เจ้าแค่มาถึงที่นี่ยังนำเรื่องวุ่นวายขนาดนี้กลับมาด้วย แต่ไม่ต้องห่วงด้วยความช่วยเหลือของข้าจะสมองแบบไหนก็ล้วนไม่เป็นปัญหา หวังเจยอเฟิงถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย แต่แววตายามพูดกลับทอประกายด้วยความหนักแน่น หญิงงามสี่นางนั่งอยู่ข้างกายของติงห้าวอโดยไม่พูดไม่จา ทว่าสีหน้าท่าทางของพวกนางแสดงออกว่า ขอให้เป็นเพียงเรื่องใดก็ตามที่สามารถช่วยเหลือติงห้าวอได้ พวกนางก็จะทำอย่างสุดความสามารถ ท่านพ่อข้าจะใช้อำนาจของสำนักส่งคนไปค้นหายังแดนต่างๆด้วยอิทธิพลของสำนักพินิจกระบี่ในตอนนี้ คงใช้เวลาไม่นานในการตามหา ติงชุนชิวลุกขึ้นยืนเตรียมออกไปสั่งการกับสำนัก ชุนชิวเดี๋ยวก่อน ติงห้าวอยกมือขึ้นเป็นเชิงบอกให้บุตรชายนั่งลง เมื่อติงชุนชิวนั่งลงแล้วเขาจึงแย้มยิ้มออกมา สำหรับเรื่องนี้อย่าเพิ่งใช้อำนาจของสำนักแล้วก็อย่าเพิ่งเอ่ยถึงบรรพชนผู้สร้าง ทำเพียงใช้ชื่อของข้ารวบรวมข้อมูลต่างๆจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวสถานที่หรือสิ่งของปริศนาส่วนค่าตอบแทนนั้น สำนักพินิจกระบี่จะเป็นผู้จ่าย หรืออาจจะได้เป็นของรางวัลจากข้า ท่านพ่อท่านจะ ติงชุนชิวชะงักด้วยความงงงวยแต่เพียงครู่เดียวก็เข้าใจเขาพยักหน้ารับคำ ข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ พูดจบก็เดินออกจากห้องโถงก่อนสั่งให้คนไปประกาศคำพูดของติงห้าวอให้ทั่วล่ารับรู้ ติงห้าวอย้ำยิ้มเบาบาง ดูท่าหลังจากเป็นเจ้าสำนักมานาน จะฉลาดเฉลียวขึ้นไม่น้อย หลังจากนั้นเพียงไม่นานก็มีลำแสงพุ่งออกจากสำนักพินิจกระบี่ไปทั่วสารทิศ ในระยะเวลาเพียงแค่สองวันข่าวอันน่าตื่นตะลึงก็แพร่กระจายไปทั่วแดนโลกสวรรค์มัคคายุทธประหนึ่งหินยักษ์ถูกโยนลงไปในมหาสมุทรจนก่อเกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่ สำนักเมฆาคราม แสงสีทองพุ่งลงจากฟ้าเข้าสู่โถงใหญ่ของสำนักเมฆาคราม จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะดังสนั่นจากด้านใน ร่างอ้วนใหญ่ของซ่งเคอเดินออกมา ในมือถือแผ่นกระดาษทองบางทองบางที่มีข้อความสั้นๆเป็นข้อความรวบรวมข้อมูลของสิ่งของปริศนาของสำนักพินิจกระบี่ ห้าห้า ในเมื่อน้องสามต้องการพวกเราสำนักเมฆาครามย่อมต้องพยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดคำสั่งออกไปให้ตามหาเรื่องแปลกประหลาดมาจำไว้ว่าต่อให้เป็นเรื่องอย่างหมูคลอดลูกออกมาเป็นสุนัข หรือมดคลอดลูกเป็นช้างก็นำมันมาให้ข้าด้วย ทิ้งประโยคชวนให้คนเหงื่อตกแล้วก็ทะยานจากไปยังทิศทางของสำนักพินิจกระบี่พร้อมเสียงหัวเราะที่ได้ยินจากที่ไกลๆ น้องสามพี่ใหญ่มาแล้ววันนี้พวกเราต้องร่ำสุรากันสักสามวันสามคืน ไม่เมาไม่เลิกราห้าห้า ในขณะเดียวกันทางด้านไปชุยยอชอวนแห่งสำนักกระบี่ทำลายเองก็ออกคำสั่งไปเหมือนกัน ก่อนจะเร่งออกเดินทางไปสำนักพินิจกระบี่เพื่อพบกับติงห้าวอเช่นเดียวกัน ณ เมืองแห่งหนึ่ง ในภัตตาคารอาหาร อะไรนะสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงหรือ สัญญานั่นมีอยู่จริงหรือ จริงแท้แน่นอนผู้ที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาคือประมุขคนปัจจุบันแห่งสำนักพินิจกระบี่ เช่นนี้แล้วเจ้าคิดว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จเล่า ห้าห้า เยี่ยมยอดจะได้รับรางวัลจากสำนักพินิจกระบี่ หรือบางทีอาจจะได้รางวัลจากจักรพรรดิติง เท่าหากได้รับมันมา ไม่แน่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นข้าอาจจะสามารถทะลวงขั้นเทพยุทธก้าวสู่ขั้นอมตยุทธหรือกระทั่งกลายเป็นขั้นสวรรค์นิรันดร์มีชื่อเสียงไปทั่วล่าแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ใช่แล้วไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็ควรจะมองหาของหรือสถานที่แปลกๆเฮ้เฮ้เจ้าจะรีบวิ่งขนาดนั้นไปไหนนะ คนผู้หนึ่งวิ่งลงมาจากชั้นบนทิ้งไว้เพียงเสียงดังแววจากไกลๆ เจ้ามัวทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังไม่รีบไปหาข้อมูลอีก ณเดียวกันหลายเมืองหลายดินแดนหรือหลายสำนักเองก็เกิดเหตุการณ์คล้ายคลึงกันขึ้น นี่นี่รู้หรือเปล่าสำนักพินิจกระบี่มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง ได้ยินมาว่าพวกเขาต้องการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแปลกประหลาด หากสิ่งนั้นเป็นความจริงก็จะได้รับรางวัลจากสำนักพินิจกระบี่ ที่ข้ารู้ตั้งนานแล้วข่าวสารของเจ้าช้าเสียจริง แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่ต้องการข้อมูลเหล่านี้คือผู้ใด ไม่ใช่คนจากสำนักพินิจกระบี่หรอกหรือ มีสิ่งใดน่าแปลกใจกัน เหอะเจ้าช่างไม่รู้อะไรผู้ที่ต้องการรวบรวมข้อมูลพวกนี้คือสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ติง ติงห้าวอ สวรรค์จริงหรือนี่ ณ สำนักแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือต้องใช้กำลังของทั้งสำนักพวกเจ้าก็ต้องหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาให้ได้มากที่สุด ประมุขสำนักระดับสูงผู้หนึ่งออกคำสั่งทันที แต่ว่าท่านประมุขจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเหตุใดพวกเราจึงต้องลำบากขนาดนั้นด้วย ชายชราที่แลคล้ายจะเป็นผู้อาวุโสของสำนักเอ่ยถามขึ้นมาด้วยความไม่ค่อยจะมั่นใจนัก ถือเรื่องยิบย่อยพันนั้นไม่จำเป็นต้องสนใจ พวกเจ้าจำเอาไว้ว่าไม่มีเรื่องอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงรางวัลของจักรพรรดิติง ของเพียงแค่จับต้นขาของสำนักพินิจกระบี่ได้ ใหญ่จะต้องกังวลอีกกว่าสำนักเราจะไม่ยิ่งใหญ่ ท่านประมุขช่างปราดเปรื่องยิ่งนัก นับตั้งแต่มีประกาศจากสำนักพินิจกระบี่ออกมา ฟ้าดินคล้ายสั่นสะเทือนผู้ฝึกยุทธน้อยใหญ่ทั่วล่าต่างพากันบ้าคลั่ง สอดส่องหาสิ่งแปลกประหลาดอยู่ตลอดเวลา สถานที่ในอดีตของติงห้าวออย่างตำหนักเสียงสวรรค์และตำหนักภาพโลกาคราคร่ำไปด้วยผู้คน เนื่องด้วยผู้ฝึกยุทธจำนวนมากยินดีทุ่มทุนเพื่อหาข้อมูลมาส่ง แม้ผู้ฝึกยุทธเหล่านี้ไม่รู้ว่าติงห้าวอต้องการจะทำอะไร แต่ด้วยฐานะในปัจจุบันของติงห้าวอ ผู้ฝึกยุทธน้อยใหญ่ทั่วล่าต่างพากันเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง ไม่ต้องพูดถึงโอกาสที่จะได้รับของรางวัลจากติงห้าวอ เพียงแค่มีโอกาสได้พบกับติงห้าวอก็นับเป็นเรื่องน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งวันต่อมาณสำนักพินิจกระบี่ บนยอดเขากระบี่อำพรางร่างอ้วนของซ่งเคอสัตว์ประหลาดแห่งสำนักกระบี่ทำลายล้าง ไปชุยยอชอวนและผู้เสพติดดาบและกระบี่ติงห้าวอล้วนอยู่พร้อมหน้าในมือถือจอกสุราชั้นดีคำนับแก่กัน ปีศาจร้ายเสียเยโวเองก็นั่งไขว่ห้างอยู่ข้างๆไหล่ชนกับซ่งเคอกลายเป็นภาพแปลกประหลาดที่ชวนให้คนมองรู้สึกขบขัน เฮ้ย เจ้าแมวอ้วนเจ้าขโมยแย่งเหล้าข้าไปอีกแล้ว น้องสามเจ้าช่างน่าทึ่งจริงๆเพียงแค่ประโยคเดียวก็สามารถกระตุ้นทั้งโลกสวรรค์มัคคายุทธให้บ้าคลั่งได้ ทำให้พี่ชายคนนี้รู้สึกอิจฉาเหลือเกิน หลังจากโวยวายใส่เสียเยโว่ที่คว้าจอกสุราของเขาไป ซ่งเคอก็หันไปกล่าวหยอกล้อกับติงห้าวอ ติงห้าวอส่ายหัวด้วยรอยยิ้มพลางรินสุราสองจอกแล้วยกคำนับ หากไม่ใช่เพราะพี่ใหญ่พี่รองต่อให้สำนักพินิจกระบี่จะมีอิทธิพลมาเพียงใด ก็ไม่สามารถกระจายข่าวไปทุกหนแห่งได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ มาพี่ใหญ่พี่รองให้ข้าดื่มอวยพรให้ท่านเถอะ ไม่จำเป็นต้องพูดให้มากความมาดื่ม ไปชุยยอชอวนหัวเราะ ฮ่าฮ่าถูกต้องพวกเราล้วนเป็นพี่น้องไม่จำเป็นต้องพูดให้มากความพวกเราเองก็ไม่ได้ลงแรงช่วยเหลืออะไรมากมาย ซ่งเคอจิบสุรากล่าวออกมาอย่างตรงไปตรงมา เสียเยโว่กอดอุ้งเท้าทั้งสองไว้ตรงระดับหน้าอก พยักหน้าก่อนพูดออกมาเสียงดัง เฮ้เจ้าอย่าพูดเช่นนั้นมนุษย์ของข้ารู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ข้อมูลที่เจ้าหามาให้ช่างมีประโยชน์ยิ่ง อย่างมดคลอดลูกเป็นช้างไหนจะมีหมูออกลูกมาเป็นหมาขาวเช่นนี้ผู้อื่นคงไม่อาจหามาได้ เจ้าคงลำบากมากเหมียวเลื่อมใสจริงๆ เจ้าแมวอ้วนลองพูดออกมาอีกคำข้าสาบานว่าจะทุบเจ้าจนตาย ซ่งเคอหันกลับไปโวยวายใส่เสียเยโว่อีกครั้งด้วยความโกรธขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า บนยอดเขากระบี่อำพรางเต็มไปด้วยความสุขความรื่นเริง แต่ด้านล่างของสำนักพินิจกระบี่นั้น ทำเอาเหล่าลูกศิษย์รวมถึงผู้อาวุโสต่างยุ่งราวกับมดวิ่งพล่านบนเหล็กร้อน เชิงเขาของสำนักพินิจกระบี่เต็มไปด้วยฝูงชนมากมายแออัดเบียดเสียด หากไม่ใช่เพราะเหล่าคนจำนวนมากคอยสำนักพินิจกระบี่คอยจัดการ อีกทั้งคนเหล่านี้ไม่กล้าก่อเรื่องในพื้นที่ที่ประหนึ่งแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คงเกิดความวุ่นวายไปนานแล้ว ครึ่งวันผ่านไปหลังจากสังสรรค์กับซ่งเคอและไปชุยยอชอวนแล้ว ติงห้าวอก็คล้ายจะนึกอะไรบางอย่างออก จึงไม่ได้อยู่ในสำนักพินิจกระบี่เพื่อฟังข้อมูลใหม่ๆเขาออกเดินทางไปเยือนยังอีกห้าเส้นทางในหกเส้นทางแห่งสังสารวัฏ จุดหมายแห่งแรกเส้นทางขุมนรก ริมแม่น้ำลืมเลือนด้านหน้ากระจกแห่งกรรม นรกขุมแรกของขุมนรกทั้งสิบสถานที่ที่ฉินไก่วงหวังอยู่ ทันทีที่ติงห้าวอปรากฏตัวขึ้นสายฟ้าสีเงินก็พุ่งออกมาจากความว่างเปล่าพร้อมร่างของฉินไก่วงหวังที่คุกเข่าลงครึ่งหนึ่ง แล้วกล่าวออกมาเสียงดัง ข้าน้อยฉินไก่วงหวังคารวะนายท่าน ติงห้าวอพยักหน้าแล้วมองไปที่ฉินไก่วงหวังด้วยรอยยิ้มจางๆ ข้าลงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบอะไรสักเล็กน้อย เจ้าทำได้ดีมากลุกขึ้นเถอะ ขอบพระคุณนายท่านเป็นอย่างสูงที่ข้าน้อยประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ล้วนเป็นเพราะนายท่าน หากไม่มีนายท่านก็คงไม่มีที่แห่งนี้ แล้วก็ไม่มีข้าน้อยสิ่งพวกนี้ล้วนเป็นเพียงหน้าที่ที่ข้าน้อยสมควรกระทำ ฉินไก่วงหวังลุกขึ้นกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงจริงใจ ติงห้าวอยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไรเขาหันไปมองสายฟ้าอีกเก้าสายที่พุ่งมาจากที่อื่น สายฟ้าฟาดลงมาพร้อมเก้าร่างที่ปรากฏตัวขึ้น ทั้งหมดคุกเข่าลงกับพื้นสองมือประสานและก้มหัวลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพ ข้าน้อยชูเจียงหวังคารวะนายท่าน ชูเจียงหวังยมราชแห่งขุมนรกที่สองสัญชีวนรกดอกจันหนึ่ง ข้าน้อยซ่งตี้หวังคารวะนายท่าน ซ่งตี้หวังยมราชแห่งขุมนรกที่สามการสุตอตอนรกดอกจันสอง ข้าน้อยอู่กวนหวังคารวะนายท่าน อู่กวนหวังยมราชแห่งขุมนรกที่สี่สังฆาตนรกดอกจันสาม ข้าน้อยเหยียนหลัวหวังคารวะนายท่าน เหยียนหลัวหวังยมราชแห่งขุมนรกที่ห้าโรรุวอนรกดอกจันสี่ ข้าน้อยจ้วงหลุนหวังคารวะนายท่าน จ้วงหลุนหวังยมราชแห่งนรกขุมที่สิบนรกที่คอยรองรับเหล่าวิญญาณที่หลุดพ้นการทรมานจากนรกขุมอื่นก่อนจะส่งไปเกิดใหม่ ทั้งเก้ารวมกับฉินไก่วงหวังรับผิดชอบนรกแต่ละขุม แต่ละคนต่างมีความสามารถแตกต่างกันไป ห้าคนด้านหลังคือผู้ที่เพิ่งจะได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นราชา หรือยมราชแห่งเส้นทางนรก อันได้แก่เปี้ยนอเฉยงอหวังยมราชแห่งนรกขุมที่หกรับผิดชอบมหาโรรุวนรกดอกจันห้าและเมืองมรณะไทซานหวังยมราชแห่งขุมนรกที่เจ็ดตาปอนรกดอกจันหกตู้ซื่อหวังยมราชแห่งขุมนรกที่แปดมหาตาปอนรกดอกจันเจ็ดและผิงเติ้งหวังยมราชแห่งขุมนรกที่เก้าอเวจีนรกดอกจันแปด ดูเหมือนหลังผ่านเวลามายาวนานผู้ปกครองและชื่อนรกแต่ละขุมจะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับเส้นทางนรกที่สมบูรณ์มากขึ้น ลุกขึ้นเถอะ ติงห้าวอโบกมือ ยมราชทั้งเก้าลุกขึ้นยืนข้างฉินไก่วงหวัง รายงานข้าเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่ ติงห้าวอมองยมราชทั้งสิบก่อนพูดจบแล้วหันไปมองสำรวจทางอื่น ขอรับ หลังจากที่นายท่านจากไปสัญชีวนรกก็เริ่ม ผู้ที่เริ่มรายงานคนแรกคือชูเจียงหวัง ยมราชแห่งขุมนรกที่สองบอกเล่าสถานการณ์ตั้งแต่หลังจากติงห้าวอจากไปครั้งสุดท้ายจนถึงตอนนี้ กระทั่งสถานการณ์ในขุมนรกบริวารทั้งสิบหกที่เขาดูแลก็ล้วนถูกเล่าออกมา หนึ่ง สัญชีวนรกสัตว์นรกในขุมนี้จะไม่มีวันตาย เมื่อถูกลงโทษรับบาดเจ็บหรืออาจถึงตาย แต่จะไม่ตายเพราะจะมีลมเย็นพัด ทำให้สัตว์นรกที่ตายให้ฟื้นขึ้นและทนทุกขเวทนาต่อไป สอง การสุตอตอนรกนรกที่ลงทันด้วยการตีเส้นบนตัวด้วยเส้นเหล็กเผาไฟ สาม สังฆาตนรกนรกภูเขาบดขยี้ร่าง สี่ โรรุวอนรกนรกอันเต็มไปด้วยเสียงร้องของสัตว์นรกที่เจ็บปวดทรมาน ห้า มหาโรรุวอนรกนรกอันเต็มไปด้วยเสียงร้องของสัตว์นรกที่เจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าโรรุวอนรก หก ตาปอนรกนรกที่มีไฟลุกท่วม เจ็ด มหาตาปอนรกนรกอันมีไฟลุกท่วมยิ่งกว่าตาปอนรก แปด อเวจีนรกนรกอันมีไฟลุกท่วมร้อนแรงไม่มีวันดับ